เอ้ยอยากกินของหนู
โอเคโอเคเก็บไว้เก็บไว้ อะไร อะไร
อันนี้เพื่อนๆตั้งแคมป์มาเยอะเลยครับอันนี้จะเป็นเต็นท์เช่า
ติดข้าวเหรอครับ
อันนี้เต็นท์เช่านะครับนอน 8 คน
นี่ครับวันนี้ผมมีของเล่นกินของกินด้วยนะครับ
มีแต่ขนมไอนั่นแหละหนูน่ะ
บะหมี่เหรอครับ
ขนมไออาจิ้วอาจิ้ว ขนมหวานนะกินไม่ได้เลยเด็กๆ
เด็กๆล่ะต้องร้อย
ไทยไม่ไทย ไทยไม่ไทย
ใช่
มนุษย์จิ๋วกินไม่ได้
มนุษย์จะต้องกินได้นะครับ
มนุษย์จิ๋วกินไม่ได้นะ
ต้องเอาไปฝากที่เพื่อนๆโรงเรียนนะครับ
เลิกครับ
ของหนูอุ้ยสามารถติดได้ด้วย
เลิกครับ
ติด
มันติดได้ด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองไทย วันนี้พวกเราอยู่กันที่ไร่ ภูเลิง
ไล่รวยลิน
ไร่ภูเลิงสิลูก ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ภูเลิงนะครับ เรามากางเต็นท์กัน วันนี้ก็น้องไอติมแล้วก็พี่รถจิ๊บมาครบทีมเลยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมลานกันนะว่าจะมีลานอะไรบ้าง
นี่ครับทุกท่านมันมีของเล่นด้วยเด็กๆอยู่
เหรอ อันทำไมหนูไม่ปิดปากประตู
ประตูไหน
ปากประตูขาหนูเนี่ย <laughs> โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศช่วง บ่ายเท่าไหร่
บ่ายห้า
บ่าย 4 โมง
บ่าย 4 โมงเย็น เดี๋ยวพวกเราน้องไอติมกับพี่รถจิ๊บจะพาไปรีวิวดู ลานต่างๆกันนะครับเพื่อนๆโอเคเราไปดูกันเลย
เขาเรียกว่ารางรถไฟหรือเปล่า
ใช่
<laughs> เนี่ยด้านบนนี้จะเป็นลานแก้มอ้น
หนู
อะไรคือรางแก้มอ้น
ลานแก้มอ้นนี้จะติดกับร้านค้าไง ติดกับร้านค้า มาเร็วๆไปเดินกับพี่จิ๊บเร็ว
ไม่น้องไม่ได้พูดอะไร
เออคุณแม่ขอโทษค่ะลูกไปเดินจับมือพี่จิ๊บไป เดินเล่น
พี่จิ๊บ แม่
ๆเออ
เห็นไหม เห็นไหมเฉนนะ แม่นะ โอ้ยรถแม็กเกอร์
รถแมคโครเหรอ ตอนนี้ก็จะทำลานเหมือนกันเนาะแต่ยังทำไม่เสร็จ ข้างล่างเนาะทำลานเหมือนกันนี่แหละลานกางเต็นท์
โอ้ยทำไมเนินนี้
ก็กำลังพัฒนาเรื่อยๆส่วนลานนี้ไร่ภูเริง
ใช่ไหมเนี่ย ทำไมเนินนี้สูงมากจัง
ฮะ
อุ้ย เดินกันกี่คนเนี่ย
มาจับมือพี่จิ๊บไปจิ๊บจับมือน้องหน่อยลูก
1 2 3
ไปจับมือน้องจิ๊บ
4เอาเราเป็นคนแม่มาจับมือหนูตรงนี้
ไปแม่ไป <laughs>
หนูอยากเห็น
ใช่เป็นบ้านพักเหมือนกัน
บ้านริมสวนที่สอง
ก็เต็นท์เช่าเป็นกระโจมก็ได้แต่ถ้าเต็นท์นั้นนี่เขาจองได้ฮอนด้าแหละ
ฮอนด้าสีส้ม
ไม่ใช่มันคือขีกีกา
ฮีฮูหู
ตัวนี้จะเป็นลานโซนลานต่ำลงมาอีกเนาะ ก็กางเต็นท์ได้เยอะเหมือนกันนะ ส่วนลานข้างล่างนี่จะเป็นลานอะไรไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอดูป้ายก่อน ก็กางได้เยอะประมาณสัก20-30เต็นท์ได้อยู่เนาะ ใช่ไหม
ลานดาวเรือง
ลานอะไร
ลานดาวเรือง
ลานดาวเรือง ข้างล่าง ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งลงมาเนาะ
เฮ้ย
มา
เฮ้ยไอติมเห็นลูกบ้าน
เดิน ตรงไหน
ใช่ไหมน่ะมือน่ะ
<laughs> กำลังทำ
ฮะ
เขากำลังทำ
ไอติมเจ้าต้องไปช่วยยักษ์อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่มือยักษ์จริง มือยักษ์ อยากสิ
มีสไลเดอร์เหรอ
หนูอยากเล่นอ่ะ
นี่ไงสไลเดอร์สไลเดอร์ตรงนี้เนี่ย
สไลด์ลงมาเลย
สไลด์ลงมาได้ไหมเอาน้ำราดๆหน่อย
ไหลลงมา
ได้สิ
เออ
หนูอยากเล่น จังว่ามันชิงช้า
โอ้ลานดาวเรืองนี่จะเป็นยาวๆไปนะไหมเนาะ จะเป็น
หนูจะเล่น
อีกชั้นหนึ่ง
เหรอ
แต่ก็จะแดดไม่มีต้นไม้ เนาะ ถ้ากลางวันนี้จะแดดมากเลยนะลานดาวเรือง แต่ก็ต้องมี tarp อย่างว่าแหละเนาะ
หนูจะเล่นชิงช้า
เอาตรงนั้นมี โซนบันไดลงอีกไปห้องน้ำ <laughs> นั่นไงโซนไปห้องน้ำ เป็นบันไดไกลๆเออ ไปเดินลงไป ข้างล่างลานสะเดา ลานสะเดาหวาน เฮ้ยมีพายเรือด้วย
ไหนอะ
นี่ไงลงไปข้างล่างเป็นลานพายเรือด้วย
ไหนพาไปดูหน่อย ไหน ไหน
<laughs> แต่ลานสะเดานี่จะอยู่ได้ประมาณสัก10 กว่าเต็นท์นะ อันนี้ลานอะไร
Love Mountain
Love Mountain นะ
ลานต้นกล้วย
ลานต้นกล้วยล่างสุดเนาะ ข้างล่างสุดคือลานต้นกล้วย
แปลว่าเราอยู่ที่สูงที่สุด
ฮะ
แปลว่าจุดที่เราอยู่เต็นท์ของเราสูงที่สุด
น่าจะใช่ อยู่ข้างบนลมจะพัดดี อันนี้ลานต้นกล้วยล่างสุด
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
ฮะ ไม่ไปแล้วอันนั้นจะเป็น Love Mountain แล้วก็เป็นโซนพายเรือ
พาลงไปชิงช้าเลยแค่
ขึ้นไปเลย
ไอติมมีเรือด้วยนะ
เฮ้ย
มีเรือ
มีจักรยานเรือมีเรือเป็ดด้วย
ไหนเรือเป็ดอ่ะ
นู่นไงอยู่ในน้ำนู่น
โอ้จริงด้วยที่เห็นแล้วหนูอยากขึ้นอ่ะ
เหรอ <laughs>
ไม่ได้หรอกลูกเขาไม่ได้ให้เปิดให้เล่น
เขาไม่ได้เปิดเพราะมันอยู่กลางน้ำเลยนะ
ไปเร็วเลย
ลานต้นกล้วยนี่จะ อยู่ข้างล่างกับติดกับห้องน้ำนะ
ค่ะ
แดงเลยขางเกง
ดิ้งดิ้งดิ้ง
ต้องไปปัดฝุ่นออกแล้วจะพับขางเกงขึ้นหน่อยไหมแม่
มาดิ
ไม่ทันแล้วนะ
ทัน เดินเชื้อรอบ
ห้องน้ำก็ดี
อันนี้เป็นห้องน้ำใหม่นะแม่นี่
บันได
อย่า
นี่เราขึ้นบันไดไหวเหรอคะเนี่ย
ฮะ
ไหวไหม
ขึ้นตรงนี้นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำใหม่
แล้ว แล้ว แล้วแล้วแล้ว
ผู้ชาย5 ห้องผู้หญิง5ห้อง
แล้ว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 
เสียงดัง
จะมีอะไรบ้าง
โอ้โห
มีอย่างละ5ห้องเนาะ
แน่นอน
ห้องหน้ากับห้องส้วมเนาะอยู่ด้วยกัน เป็นห้องน้ำใหม่
ไปดูกันเลย
มีอ่างล้างจานอ่างล้างหน้าด้วยอันนี้อ่างล้างจานด้วย
ไม่ตรงนี้เนี่ยมันห่างเกินไปเขาน่าจะทำแบบว่า
นี่มัน รอยรถไถ
รอรถไถ
ชั้นห่างเกิน
มีถังขยะแล้วมี
มีแซงล้างจานด้วย
ซิงค์ล้างจานตรงนี้
ขึ้นไหวไหมเนาะ
โอ้โหจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
ขึ้นไหวต้องขึ้นลงมาเดินดีๆเดินเอา
ทำไมหนูไม่กิ้งลงมา ทำไมที่มันก้าวสูงจังเลย
หนูก็ก้าวสั้นๆ ข้างบนขึ้นมาลานสะเดา
พ่อจะขึ้นไปทำไมตรงนั้นนะ
มาไม่ได้ขึ้น
หนูจะได้ขึ้นช้า
ไปว่างแล้วนะไป
ไปเล่นคนเดียวเลย
สูงไหมสูงไหมสูงไหม
โอ้เพื่อเขาไปแล้วนะ
<laughs> เพื่อนๆไปแล้ว
หนูจะเล่นนะ เล่นกัน แม่จ๋า
พอเล่นกับน้อง
นี่เลยลูก
เนี่ย จับดีๆ
จับอยู่ อีกแล้ว โดดีดงโดดีดงโดดีดง โดดีดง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 
สนุกไหม
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงมันจะหักเลยอ่ะ
มีกับแก้ด้วย ตับแก้ด้วย
ตับมันคือหมา
ตับแก้
ตับแก่ตับแก่แก่แก่ตับแก่ ตับแก่
<laughs> เปลี่ยนข้างกันเล่นนะ
ใช่เปลี่ยนข้างกันเล่นบ้าง
<laughs>
เป็นไร
สนุก
หมาคาบกระดูกอยู่นี่
นะคะ
คอดิน
ขอดิน ไหนอะขอดิน เขายังไม่เสียเลย ขอดูหน่อย
อ๋อของพี่เขาเถอะ
จะดูเขา
ดูก็ดูเฉยๆไม่ต้องขอดูหรอก
ไอติมบอกเลย
หืม
ติมบอกเดินมา กระโจม นี่ไงที่เขา ตั้งไว้ให้
ไม่ใช่เขา มีที่ให้เฉย
ไม่ที่เห็นเขามีไอ้เต็นท์ให้นะเขามีเต็นท์วางไว้ให้
เหรอ เหรอ
ครับ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ซิงค์ล้างจานตรงโซนแก้มอ้น มี2ห้อง
หนูเข้าไปแล้วเหรอ
ผู้หญิง2 ห้องผู้ชาย2 ห้อง มีน้ำอุ่นด้วย
เข้าไปแล้วแบบนี้ หนูเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเค ได้
อันนี้ทางเดิม แม่ ไอ้ลูกค่ะ